สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517 มาให้ชมกันนะคะ ด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑค่ะ ก็เลยทำให้มีความขลังนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใด และเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าสามารถแก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจได้นะคะ จึงเป็นที่นิยมที่จะนำมาพกติดตัวกันค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะคะ ที่อยู่ในระดับพระอังสา ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ส่วนบริเวณขอบเหรียญด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ จะมีพระประมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช และด้านขวาจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นรูปครุฑผ้า ส่วนบริเวณขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พ.ศ. 2517 ค่ะ และด้านล่างของเหรียญจะมีข้อความบ่งบอกถึงราคาเหรียญก็คือ 1 บาทนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเหรียญ1บาทพญาครุฑปี พ.ศ. 2517 นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามีเหรียญอะไรมาให้ชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ